เร็วเข้ามาวันนี้ร้านเพิ่งเปิดใหม่ค่ะหม่าล่าเตาย่างนะคะ
อืมกินอะไรดีเนี่ย
สวัสดีค่ะกินอะไรดีคะ
เฮ้ย ร้านนี้ขายอะไร
ขายหม่าล่าค่ะ
จริงอ่ะ
วันนี้มีโปรโมชั่นคือ4แถม1ค่ะ
สี่แถมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
มีแนะนำไหมอ่ะ
มีค่ะ อันนี้เพิ่งออกใหม่คือเป็นอันนี้กับอันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ค่ะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้คือเบคอนค่ะ
<laughs> เหรอไม่บอกนี่คิดว่าเยลลี่อ่ะ อ่าโอเคก็
นี่ ก็
ใส่นี่เหรอ
จับจานแล้วก็หยิบอันไหนใส่ก็ได้ค่ะ
แล้วก็
หรือว่าจะวางไว้ก็ได้ค่ะ
แล้วก็ชีสใช่ไหม
หืม
โปรโมชั่นใหม่หยิบอันไหนก็ได้ค่ะ
ใช่ชีสไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ มันคือชีสโปรโมชั่นใหม่หยิบอันไหนก็ได้
เอ้ยไข่ต้มมาไง ทำไมร้านหม่าล่ามันขายไข่ต้มอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือโปรโมชั่นใหม่ค่ะ
อันนี้คืออะไร
ลูกชิ้นค่ะ
สะดือคนเหรอ
ลูกชิ้นค่ะ
ดูสิ <laughs> ลูกชิ้นตูด เห็นด้วย น่ารักดี
ตอนนี้ครบ4อย่างแล้ว
ก็จะแถมอีกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไข่ต้มไหม
หรือ ว่าจะเอากุ้งดีคะกุ้งอร่อย
มายังไงก็ไม่รู้ ไข่ต้มนี่แหละ
โอเคค่ะ
อืมน่าจะของหายากอะมาไงก็ไม่รู้
เอาซอสได้ไหนคะนี่อันนี้เป็นเผ็ดพ่นไฟ อันนี้เป็นเผ็ดแบบ เผ็ดนิดนึงค่ะ
อันนี้ซอสอะไรขออ่านหน่อย
หม่าล่าค่ะ
ซอสหล่าล่าใครเขียน
หนูเอง
<laughs> ซอสหล่าล่า เอาซอสหล่าล่า
มันจะแบบ ลันลานิดนึงหลาล่า
เผ็ดแบบพ่นไฟเลยนะ
ซอส
ใช่ไหม
หม่าล่า
จัดมา จัดมา
ถ่ายคลิปใกล้ๆเลย
ได้ค่ะ
อันนี้มันก็คือเบคอนใช่ไหมเนี่ยเหมือนอันนี้แน่เลย
เปิดเตายังคะเนี่ย
แป๊บนึงค่ะ
ยอดเลยทำเสมือนจริงเลย
ขออนุญาตถามนะคะ คุณอยากมากินร้านนี้มากไหมคะ
มากหิว ขอแบบพ่นไฟจริงๆเลยนะ
โอ้ยซอสก่อนนะคะ
อ๋อนี่คือแปรงเหรอ
ใช่ค่ะ
แปรงฟัน
นึกว่าดอกไม้ตกแต่งร้าน เฮ้ยเอาขี้ฟันมาทา ขำอะไร เออ
ไม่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 
ตลกเหรอ
ไม่
เหรอ
ลูกค้าทรงนี้ทรงแบดบอยจริงๆเลยนะคะ แถมยังอ้วนตูดใหญ่มาก
โอ้ย อืม อืม เฮ้ยหัวร้านตูดใหญ่
ใส่ซอสแบบพ่นไฟเลยใช่ไหมคะ
จัดมา
เทหมดถ้วยเลยค่ะ
ผสมหวานหน่อยได้ไหม เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกิน
ได้ค่ะ
ไม่มีน้ำตาลค่ะ
ไป
หมดถ้วยแล้วค่ะ ต่อไปอันนี้
ถามจริง ถามจริง
หนึ่งหยดนะคะ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะดูหันมาหันอีกโอเคพอ
จิ๊บหนึ่งหยด จิ๊บคนละอันนะคะ
จะต้องไปแอบเขี่ยพริกออกแล้วล่ะ
ใครบอกว่าห้ามเขี่ย
อ้าว
ก็เขี่ยได้ดิ
คนซื้ออ่ะ
เขี่ยไม่ได้ค่ะ
คนซื้อแล้วอ่ะก็เป็นเจ้าของเลย
วันนี้มีโปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่งคือใครกินเผ็ดแบบพ่นไฟแบบไม่กันแบบไม่พ่นไฟอ่ะคนนั้นอ่ะ
เออ
เอาไปเลยค่ะรางวัล
รางวัลอะไร
แต่ยังไม่บอกว่ารางวัลอะไร
ไหน
ขี้โม้แน่ๆเลย
ไหนกระซิบมา
ไม่ได้ขี้โมค่ะ
อ่ะกระซิบมา
ทุกคนค่ะรางวัลก็
อะไรนะ
ได้ยินนะ
ได้ยินอะไรขี้ขี้ ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเอานี้ก่อนนะ
รางวัลคือ
จะกินไหมคะ
อืม
กิน
คืออะไร
ใส่ท็อปปิ้งนะคะท็อปปิ้งมันไข่
นี่ขอซูมใกล้ๆหน่อยนะคะ
เอา
โอเค เอากี่อันคะ
เอาอันเดียวพอ
ซูมหน้าไม่
โอเค
เดี๋ยวดูรูหูก่อน
วางอันไหนคะ
วางบน ชีส
วางบนชีส
โอเคนั่นแหละ
เดี๋ยวปิ้งย่างก่อนนะคะ
อ่ะอันนี้ก็คือแป้งเหรอ
ไม่ค่ะนี่เป็นที่คีบ
อ๋อที่คีบ
เดี๋ยวคีบให้นะคะ หรือว่าจะเอาเป็นแยกกัน
รวมเลย
โอเคค่ะ
คีบได้จริงป่ะ
คีบได้จริง
ขับหน้าพ่อเธออะ
ใส่แก้วเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ปังมัง
ไหนดิ
คนถ่ายคือลำบากลำบนมากโอ๊ย
ไข่ต้ม
ขี้เพียสองอันไม่ใช่เหรอ
ลูกชิ้นตูด
เบคอนขี้
อื
หืม
ม กินได้ยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงต้องคิดตังก่อนนะคะ ปิดไฟ
อ่ะพูดมากี่บาท
ทั้งหมด50 บาทค่ะ
50 บาทจ่ายเลยใช่ไหม มึงนะ มีสิ่งของมาแลกเปลี่ยน
อุ้ยอะไรอ่ะ <laughs>
ไม่เอาค่ะ
ยาดมให้แม่ค้าไงเผื่อขายเหนื่อยเป็นลม
ไหนดมใหม่ดิดมใหม่
โอ้ย ตลกอ่ะ
ถ้าลูกค้ากินเผ็ดได้ตรงหน้าแม่ค้าแม่ค้าจะเอาให้เลยรางวัล
ขี้
หยิบแบบนี้ค่ะหยิบก็
เป่าก่อนสิร้อน
น้อง นี่ค่ะ
เอาเลยนะ เอาเลยนะ
ให้เห็นหน้าด้วยสิคะ แบบนี้ค่ะแบบนี้
นี่ เดี๋ยวแม่ค้าถอยก่อนเดี๋ยวถ่าย ดู
กินแบบให้เห็นหน้าด้วย
เธอดูเธอดูเธอดู
หน้า อุ้ยเอาดีๆเอาดีๆ
เอาแบบ ASMR ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ASMR
อ๋อ
ASMR
อ๋อเนาะ จบจับจบจับ อันนี้อะไรนะ
เบคอน
เบคอนอื้อเหรอ
เบคอนขี้
กินจริงแล้วนะ ไหน เอ๊ะไข่ต้มมาไงเนี่ยไข่ต้มเนี่ย
โชว์หน่อยสิคะ
หม่าล่าที่ไหนเขามีไข่ต้มเหรอ
คนนี้ขำพ่อ
อ๋อหรือว่าไข่ต้มแก้เผ็ด
อ่ะไม่ พี่โบเป็นคนทำไข่ต้มหนูก็เลยทำตาม
แก
แซ่บเลย กินลม นี่ของแท้เลย
ไหน
ไข่ต้มแล้ว
ไข่ต้ม
งาม เพิ่งจะเคยเจอ สุดท้ายแล้วนะ ลูกชิ้นตูด งับ
โอเคลูกค้ากินหมดแล้วเป็นไงรู้สึกเผ็ดไหมคะ
เรียบร้อย เผ็ดมาก
เดี๋ยวแม่ค้ามาอีกก่อน
อะไรคะ
คาซิบอก แป๊บนึง
เออลูกชิ้นเลยนะ
เดี๋ยว คิดว่าเขาจะชอบหมาล่าที่พูดนำไอ้อีกไหมอยู่นิ่งๆค่ะพูด
เออ ตื่นกี่โมงอ่ะเช้า
ไม่มีอะไร
ไหนล่ะรางวัล
กำลังมาค่ะ
ใช่แน่
นี่ค่ะ
ไหนไหนโชว์รางวัลหน่อยสิคะ
เอาไว้เป็นมืออันนี้ค่ะ
ขี้ใส่ลุง
ไหนมันคืออะไรคะบอกหน่อยค่ะ
คือขี้ค่ะ
ไหนบีบให้ดูหน่อยค่ะ
เหม็นอะ อี
ดูหน้าพ่อเธอดิ
เขาบีบหน่อย
มันขี้ด้วยนะคะ
รางวัลขี้
อือ หน้าเละเหมือนแบบ
เอาไว้ประดับนะคะเครื่องประดับ
หน้าเละเหมือนคาปิบาร่า
ไหนหันมาหน่อยสิคะ
นี่ค่ะหันมาหน่อย
หันค่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้มยิ้มหยีฟันค่ะ
ขำอ่ะ
หยีฟันค่ะ โอ้ย
โอ้ ย
เจ็บ
เข้ารูด้วย
กระเด็น